ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของแดน วรเวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วัยร้ายไฮสคูล ตอนอวสาน รับบทแดน รับเชิญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วัยร้ายเฟชชี่ รับบทแดน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สังหรณ์ รับบทแดน ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คู่กรรม รับบทกลิน และโยอิจิ คู่กรรมสอง รับบทกลิน และโยอิจิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พี่น้องสองเลือด รับบทภาคี ฮอยอันฉันรักเธอ รับบทเมืองแมนและยูริก นายกระจอก รับบทก้อง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า รับบทสนิทภาพยนตร์ มนต์รักลอตเตอรี่ รับบทตะวันฉาย พี่ชาย รับบทสมชาย รถด่วนขบวนสุดท้าย ตอนน้องชายตัวแสบ รับบทแดน รับเชิญ เพื่อนแซ่บสี่คูณสี่ตอนสาวหน้าใสกับนายชอปเปอร์ รับบทพี่วอน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พูดรักนะโม รับบทปานะ ปี่แก้วนางหงส์ รับบทคุณราชและนิราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าแพร่ง ตอนห้องเตียงรวม รับบทตี้และอาทิตย์ ภาพยนตร์ สามสิบสอง ธันวา รับบทโน้ต ภาพยนตร์ สายลับเดอะซีรีส์กับ ยี่สิบสี่ คดีสุดห้ามใจ รับบทฉลาม บางจะเกร็ง ตอนผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ รับบทอาหลิว รับเชิญ ระเบิดเถิดเทิงรุ่นสาม ตอนถ่านไฟเก่ามันร้อน รับบทพี่เชิร์ต รับเชิญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กุหลาบซ่อนหนาม รับบทพารณ โภควิน หรือรัก สืบสวนป่วนรัก รับบทปีแสง ช็อกโกแลตห้าฤดู รับบทตวัฒน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เดอะเมโลดี้ รักทำนองนี้ รับบทวิน ภาพยนตร์ สคสสวีตี้ รับบทตั๊ด ภาพยนตร์ สุดยอด รับบทสุดยอด สืบสวนป่วนกำลังสาม รับบทปีแสง ช่วยด้วยครับ ผมรักลูกสาวเจ้าพ่อ รับบทคิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วาเลนไทน์สวีตี้ รับบทตั๊ด ภาพยนตร์ คืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์ รับบทชวด ภาพยนตร์ สุดยอดซีซั่นสอง รับบทสุดยอด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฟาร์มเอ๋ยฟาร์มรัก รับบทวิทย์ ฤดูที่ฉันเหงา รับบทแดน นักดนตรีขี้เหงา ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวพ่อเรียกพ่อ รับบทโป้ง ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คิวชูและพรุ่งนี้เราคงจะรู้กัน รับบทแดนภาพยนตร์ เคหาสน์ดาว รับบทเข้ม ซิ่งรักทะลุมิติ รับบทดิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก้อนหินก้อนนั้น รับบทดิน คิวชูเดอะซีรีส์ รับบทแดน รักที่แตกต่าง รับบทอาร์ม เราเกิดในรัชกาลที่เก้าเดอะซีรีส์ ตอนบ้านของพ่อ รับบทเต้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่เคยตอนลืมรักไม่ลืมเธอ รับบทเดียว ความสุข รับบทที สามสิบกำลังแจ๋วเดอะซีรีส์ รับบทแดน แสงจากพ่อตอนจุดสุดแสง รับบทฟิล์ม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สายเลือดมายา รับบทเหมัน ชิดณรงค์กุล หรือเหม รูปทอง รับบทรัศดุจแสง หรือหมู เนตรนาคิน รับบทนายแพทย์อิสรามหาเวช หรืออิฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหญิงเม็ดทราย รับบทคิรากร หรือคี สไปซ์ทีเคโอ รับบทรวิทย์ จรัสปกรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมองเลี้ยวซ้ายหัวใจเลี้ยวขวา รับบทแดน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทวงคืน รับบทดอนอดีต และดินปัจจุบันภาพยนตร์ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ